สวัสดีค่ะ พบกับแอมอีกแล้วนะคะ แอมจะมาแนะนำน้องคนนี้ค่ะ เป็น10ล้อดั้มนะคะ ISUZU 360 แรงม้า ปี 54 ค่ะ คันนี้นะคะแต่งมาให้ครบๆแล้วนะ นี่ค่ะมาดูกันเลยที่ ด้านบนเป็นราวไฟนะคะ แต่งมาให้สวยๆแล้ว แล้วก็นี่กระจกนะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยเนาะ และดูนี่ค่ะด้านล่าง นี่ค่ะสเกิร์ตมีคำว่า ISUZU ให้ คันนี้เหลือแค่ล้างเท่านั้นนะคะ ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะพี่ๆ คันนี้พิเศษก็คือเป็นดัม3มิตรค่ะ ก่อนจะไปดูดัมเนี่ย เราไปดูด้านในกันก่อนนะคะ ไปเลย คันนี้เป็นปี 54 แต่ว่าด้านในเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะคะ พี่ๆ เห็นไหมคะว่ากว้างขวางค่ะ เบาะเนี่ยไม่ขาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราดูแลให้แล้วอย่างดีนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 850,000เองค่ะพี่ๆ ยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยเนาะ เพราะว่าปี 54 เนาะ คันนี้เป็นดัม3มิตรด้วยนะ ไปดูกันเลย เป็นไงคะ สวยไหมคะกระบะ3มิตรคันนี้ นี่คันนี้นี่บรรทุกได้เยอะมากๆเลยนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจนะ ต้องรีบเข้ามานะคะ เพราะว่ามาไวไปไวจริงๆค่ะ นี่สวยขนาดนี้แล้ว อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ ไปเปิดราคาหน้ารถกันเลยจ้า คันนี้นะคะ เปิดราคาอยู่เพียงแค่1,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากพี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะ แล้วก็จองวันนี้นะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยนะคะ อย่าลืมรถบรรทุกมือสองต้อง KUM เท่านั้นค่ะ